เอาไปสี่นะพี่ขอไปแจกคนอื่นเลย
ผมข้างเต็นท์อ่ะผมข้างเต็นท์ที่พี่เก็บไปประมาณหกเซตอ่ะ
เฮ้ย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 อะไรนะ
ข้างเต็นท์อ่ะที่พี่เก็บไปบอกว่าพี่เก็บคนเดียวอ่ะตรงสุดท้ายสุดเลยก่อนจะดิสอ่ะก่อนที่จะดิสอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างข้างเต็นท์ตรงไหนข้างเต็นท์ตรงไหน
ก่อนก่อนพี่จะดิสแล้วพี่จะเออ
ข้างเต็นท์ตรงไหน
ก่อนก่อน
ข้างเต็นท์ที่กำแพง
เออตรงกำแพงของผม
ไอ้โจ
ฝั่งวิ่งเราวิ่ง
แล้วแล้วของไอ้โจนั้นอ่ะ
ไม่รู้ดิตรงนั้นของผม
ไม่แล้วโจนั้นอ่ะได้กี่เม็ด โจนั้นเอามานี่ก่อนดิ
ว่าของไม่ครบแบบเสียสละให้
เก็บมาใส่เก็บ
เออเอาเสียสละ
พี่ได้ไม่ครบนะพี่บอกเลยนะ
ยังไงวะเนี่ยผมขอ
เพื่อนมันดันมาตัวนึง เพื่อนมันไปเก็บของ
อะไรเนี่ยที่เหลือมาต่อคิวนี่คืออะไร
ของผมก็เสียเหมือนกัน
ของผมเนี่ยหนึ่งเซตสองเซตเอาเซตเดียวพอ
อันหนึ่งนี้
เอ้าผมก่อนสองก่อนผมไม่ได้
จบนะหมด
เออเนี่ย
ฮะหมดแล้วใช่ไหม
ตบอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันเยอะไอ้เหี้ย
ไปเลย
หาตัวไหนมาได้
นะคือตัว
ถ้าเราเล่นกันได้ก็ได้
พี่โน้ต
ก็บอกว่าพี่พี่เก็บกระเป๋าก็รู้อยู่ว่ากระเป๋าไม่
วิธีวิธีโยกของแท้นะครับดูเอาไว้
ไอ้ยาไอวอลเด้งหลุดดิ้นหนึ่งวิเฉยเลยของผมไม่ได้เก็บเลยแต่
เพราะว่าพี่เก็บมาให้แค่สองคนเอง พี่ขอเพื่อนมาให้ด้วยนะ
เดี๋ยวผมพูดแล้วกัน
พี่โน้ตพี่โน้ต
เรื่องโยกของพี่เนี่ยฟังได้สัตว์
ว่า
มาห้องบนนี้
ไม่มี
ไม่เปิดไม่เปิดไลน์ด้วยนั่นเหรอ
ไม่ต้องเปิด
ปรับตัว
วาย
เนี่ยขนาด ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
เปิดเปิด
อยากให้ไม่เงียบๆนั่นแหละ
ขนาด ขนาดขนาดแบบขนาดกูบอกว่าเดี๋ยวกูเก็บนะกูเลยคนมาเอามึงดูคิดดูว่าคนมาเอาของเกินเกินกระเป๋ากูอ่ะ
ไม่เกี่ยวคนพี่
เฮีย
บางคนไม่เกี่ยวพี่ยังไม่ให้
คือพี่เอาง่ายก็พี่พี่เก็บมาสองกองพี่เก็บมาสองกองมันจะมีกองที่มันมีคนตกค้างอยู่สองกองเลยที่พี่พี่พี่เก็บมาแค่นั้นแหละ
พี่
แต่
พี่โน้ต
พี่เอาคืนให้ให้เขาแล้วพี่ขอมาแจกด้วยพี่พี่ขอมาแจกเรา
พี่โน้ต พี่อยากเก็บของผมมาตอนที่ผมนอนมีศพผมอยู่อ่ะ ที่พี่เก็บมาสามเซตใช่ป่ะตรงนั้นอ่ะ
เออ
เออตรงนั้นแบบมาเออของผม
เออ
เออแต่ว่าคือไม่แพ้เลยผมไม่เอา
มันมีมันมีคนเอามั่วอยู่
เรื่องของ ใครไม่ได้ถือว่า
ลง
เอา
ง่ายๆไว้เราลงมา